รองทุกท่านนะครับ ที่มาเชียร์มาชมให้กำลังใจสนุกกันเหลือเกินฤดูกาลหน้าเล่นดีทั้งสองทีมครับ เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งสองทีมแล้วนะครับแต่ว่าไปสนามในฤดูกาลนี้เรามีไฟแล้ว ฉะนั้นเราน่าจะต่อเวลาพิเศษออกไปแล้วก็ต่อด้วยการดวลลูกที่จุดโทษเป็นขั้นที่ 3 ต่อไป เพื่อให้เด็กๆได้เล่นและได้พัฒนาเต็มที่
โอ้โห ข้ามเลยอ่ะ
มาอีกแล้วกู มาอีกแล้วกู
ฮาเด้น ฮาเด้น โอ้ย
เฮ้ย อ๋อชื่อแล้ว เสียบครับ